심장이 멈춘다. 내 숨이 멎는다. 네가 떠난다. 가슴이 시리게 너만 사랑했다. 행복했었 다.
สวัสดีค่ะกลับมาพบแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วมี How to นะคะ ม้วนผมนะคะ แบบนี้มาฝากนะคะ เป็นแบบลอนคลายๆนะคะ แบบสบายๆ ไม่ได้แบบว่าจัดเต็มแบบว่าเป็นเกลียวมากมายนะคะ จะเป็นแบบลอนแบบทำได้ง่ายๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับ How to นะคะทำผมแบบนี้นะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
네 남자로 태어나서
ค่ะเราก็จะมาเริ่มม้วนกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีหวีนะคะ แล้วก็ยางมัดผมก็ได้นะคะ หรือว่ากิ๊บเพื่อแบ่งผมนะคะ ให้เท่ากัน แล้วก็มูสนะคะ หรือว่าโฟมที่ทำให้ผมอยู่ตัวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสเปรย์นิ่มของอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีนะคะ ก็แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ม้วนผมนะคะ ของเลอซาชานี่รุ่นนี้ต้องเปิดไว้นานสักพักหนึ่งนะคะ แล้วมันจะม้วนอยู่กว่านะคะ ปล่อยไว้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็หวีผมเลยค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ถ้าอยากแสกไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะคะ ก็วันนี้ก็จะแสกข้างแล้วกันนะคะ เนาะ แล้วก็หวีผมนี้ให้ได้รูปนะคะ เราจะม้วนข้างไหนก่อนก็เริ่มจากข้างนั้น แกจะเริ่มจากข้างนี้ก่อนนะคะ ก็อันนี้เก็บไว้ แล้วก็แบ่งเป็นสองช่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บไว้ อันนี้มัดไว้ก็ได้ เผื่อไม่ให้มันมาโดนอีกข้างนึงนะคะ อ่า ก็จะเหลือประมาณนี้เราจะเอาผมเป็นลอนนะคะ ให้มันเป็นลอน ก็จะใส่มูสก่อนเขย่า เพื่อให้ผมมันอยู่ตัวแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ มันจะแข็งทื่อไปนะ ก็ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้พอ ก็จะใส่แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละช่อ ปลายผมเลยนะคะ เห็นไหมอ่ะ นี่นะคะ พอใส่เสร็จเราก็จะแบ่งเป็นสองช่อนะคะ แบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ม้วนผมเนี่ย มันจะร้อนได้ที่แล้วก็เสียบเข้าไป จะม้วนเข้าหรือม้วนออก ถ้าม้วนออกก็ ถ้าม้วนออกเราก็จะวางแกนไว้ตรงตรงออกข้างนอกนะคะ แล้วก็จะเสียบขึ้นไป แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดออกอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าม้วนเข้าเราก็จะเอาแกนหาตัวเราอย่างนี้นะคะ หาตัวเรา แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ม้วนเข้าอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้จะม้วน ม้วนอะไรดี ม้วนออกดีกว่านะคะ ก็เอาออกไปอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าจะเป็นสลับม้วนเข้าม้วนออกก็ได้นะคะ มันก็จะได้แบบผมฟูๆหน่อย อ่ะ แล้วพอเข้าไปเอาใหม่ เดี๋ยวไม่เห็นนะคะ ก็ม้วนออกนี้นะคะ แล้วก็ ลูดไปยันตรงปลายนะคะ ปลายผมแล้วก็ ม้วนเข้ามานะคะ ก็เอามาสุดนี่เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันก็คลาย มันอยู่ไม่ได้นาน เดี๋ยวมันก็ยืดลงมาตามแรงโน้มถ่วง จากนั้นก็รอ
없이 사랑했었다. 그걸 못했다. 눈물 꾹 참아보
ก็วันนี้แต่งหน้ามาเข้ากับที่ม้วนผม เพราะแกชอบสีม่วงนะคะ ก็ปล่อย เห็นไหม เห็นแกนที่ได้ไหม นี่เลย อย่างนี้เลย สวย แล้วก็ อ่ะ นะคะ เราก็จะทำอีกอันนึง
간다.
빗물이 온몸을 적신다. 또 애써 고개를 들어 하늘을 바라본다. 내 눈에 들어간 빛깔 너를 생각하며 참고 또 참아왔던 눈물을 대신해준다.
미치도록 사랑했어. 너무나 행복했었다. 사랑한 추억을 내게 준 너를 보낸다. 안녕 내 사랑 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 잘 가요 내 사랑 사랑 사랑. 차오르는 나의 눈물이 몸을 적셔도 이제는 goodbye goodbye goodbye. 나를 떠나 부디 행복해. 한 걸음 한 걸음 네가 멀어진다.
말없이 술잔을 채운다. 힘겹게 손에 들며 한숨을 뱉어본다. 한 잔을 마셔본다. 너를 생각하며 참고 또 참아왔던 눈물을 함께 삼킨다.
미치도록 사랑했어.
ค่ะ พอเสร็จข้างหนึ่งแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะฉีดสเปรย์นิ่ม เพราะว่าถ้าแข็งเนี้ยมันจะทำให้ผมไม่สวยไม่เด้งนะคะ ก็ฉีดสเปรย์นิ่ม ก็คือทำเสร็จข้างหนึ่งก็ฉีกนะคะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ ก็มาทำอีกข้างหนึ่ง
너무나 행복했었다. 사랑한 추억을 내게 준 너를 보낸다. 안녕 내 사랑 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 잘 가요 내 사랑 사랑 사랑. 차오르는 나의 눈물이 몸을 적셔도 이제는 goodbye goodbye goodbye. 나를 떠나 부디 행복해. 한 걸음 한 걸음 네가 멀어진다. 난 가슴이 차가워 사랑을 몰랐는데 정말 고마워. 이제야 알았어 이런 게 사랑이란 걸. 심장이 멈춘다 숨이 멎는다 네가 떠난다. 안녕 내 사랑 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 잘 가요 내 사랑 사랑 사랑. 차오르는 나의 눈물이
ค่ะ ก็เราก็ได้ผมม้วนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหมือนผมแบบไม่ค่อยได้ตั้งใจม้วนแต่ตั้งใจอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ หัวแหมบ หัวแหมบคืออะไร หัวแหมบคือแบบนี้ นะคะ เห็นไหม ว่าหัวแหมบ เนี่ย เห็นไหม เราก็จะใช้หวีเนี่ยยีมันหน่อยนึงเพื่อให้มันฟูนะคะ
몸을 적셔도 이제는 goodbye goodbye goodbye. 나를 떠나 부디 행복해. 한 걸음
ส่วนข้างหน้าเราก็อาจจะแบบ ยีมันหน่อย เฮ้ย อืม
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ How to ม้วนผมง่ายๆของแก้วแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ก็ฝากแฟนเพจแก้วด้วยนะคะ เข้ามาพูดคุยติดตามกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
이제는 goodbye goodbye goodbye. 나를 떠나 부디 행복해. 한 걸음 한 걸음 네가 멀어진다.